โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งเซตหนึ่งลำ คิวนี้เป็นคิวของพี่ใหญ่สายแห่ง Touring เป็นเจ้าแห่งสาย Touring นี่ เจ้า Goldwing รุ่นนี้เป็นรุ่น Goldwing ครบรอบ สี่สิบ ปี นี่เลยนะครับ แต่ว่า Goldwing ตัวนี้เป็น Goldwing อ่ารุ่นเฉพาะรุ่นพิเศษนะครับ ก็จะเป็นรหัสของเขาเนี่ยคือ Goldwing เอฟ หก บี นะเพื่อนๆนะ นี่เลยครับ ตัว Goldwing เอฟ หก บี เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับชุดกล่องข้างนะครับที่ให้มาจากโรงงาน shape ดีไซน์ก็จะล้อไปกับตัวรถ แบบนี้เลยนะครับอ่าดูเต็มๆลำก่อน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ เวลาเดินทางจริงๆ มันก็จำเป็นจริงๆครับที่จะต้องมีสัมภาระเพิ่มเติม นี่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ลูกค้าจึงส่งเจ้า Goldwing คันนี้นะครับ มาติดตั้งชุดแร็คท้ายและกล่องท้ายอ่าในเมื่อเป็นเจ้าเป็นเทพแห่งสาย touring กล่องท้ายที่เลือกนะครับ ก็ต้องเลือกเป็นกล่องท้ายที่เป็นเทพแห่งกล่องท้ายทั้งปวง ก็คือเจ้านี่เลยนะครับ GIVI ITALY V ห้าสิบแปด นะครับ MAXIA ไฟว์ รุ่นใหม่ล่าสุดอ่ะพี่เจมส์รุ่นใหม่ล่าสุดของ GIVI เขานี่เลย ดูโฉบเฉี่ยว ดูล้ำดูหรูหราในขณะเดียวกันนี่ฮะ ดูดีไซน์ของเขารอบๆก่อน เราเคยทำรีวิวเจาะลึกกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าอ่า MAXIA ไฟว์ ตั้งแต่ช่วงที่เขาเริ่มมาใหม่ๆเลยนะครับ หน้าตาของเขาดีไซน์ของเขาก็จะออกแบบอวกาศอวกาศหน่อยนะ บริเวณนี้เนี่ยนะครับเรียกว่า reflector นะครับ ตัว reflector ตัวนี้เนี่ยจะมีให้เลือก สอง สีนะครับ เป็นหรือจะเราจะเรียกเป็นง่ายๆ ก็คือทับทิมก็แล้วกันนะครับ ตัวทับทิมตัวนี้นะครับมี สอง สีให้เลือกคือสีแดงแบบนี้ และก็สีขาวอ่าทับทิมสีขาวก็แล้วแต่ความชอบว่าอยากให้ออกมาเป็นอะไรลักษณะไหนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ฝาครอบชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้เรียกว่าฝาครอบ ตัวฝาครอบเนี่ยตัว MAXIA ไฟว์ จะมีทั้งหมด สี่ สี่ชิ้นด้วยกันคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ตัวฝาครอบตัวนี้นะครับก็สามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเป็นสีดำแบบนี้ หรือจะเป็นสีเงินนะเพื่อนนะ ทั้งนี้และทั้งนั้น <coughs> เจ้า MAXIA ไฟว์ เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะถอดชิ้นงานชิ้นนี้ครับสีที่เห็นเงาๆแบบนี้ครับถอดออกมาและสามารถไปทำให้เป็น match เดียวกับสีรถได้นะครับ สั่งเพิ่มเติมได้นั่นเองเป็น option เสริม ตรงกลางของตัวกล่องนะครับ ก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส แล้วก็พิมพ์ลายมาให้แบบนี้ครับ เพิ่มมิติ นะครับ เบาะหลังนี่ถือเป็นออปชั่นเสริมนะครับ สั่งเพิ่มเติมได้ ตัวเบาะหลังของ MAXIA ไฟว์ จะเป็นเบาะหลังหนึ่งชิ้น แปะอยู่ด้านนี้นะครับ โดยการเจาะตัวกล่องนะครับ ประมาณนั้น แต่คันนี้ยังไม่มีคนซ้อนจึงยังไม่ได้ติด โอเค เรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับ เจ้า MAXIA ไฟว์ เนี่ยนะครับ ก็ให้กุญแจแน่นอนเป็นเอ่อ Italy Spec ให้กุญแจมาสองดอกนะครับ ไขกุญแจครับ ปลดล็อก ปลดล็อกแล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเราบิดกุญแจอีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึง ปึ๊บน่านะครับ ตัวมือจับเขาจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัตินั่นเองนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานไปสักพัก แล้วมือจับมันไม่เด้งขึ้นมานะครับ แสดงว่าเขามีสิ่งสกปรกไปอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็อาจจะพยายามแบบ กดแรงอีกนิดนึงเพื่อให้เขาเด้งออกมาแล้วก็ทำความสะอาดนั่นเองนะครับผม เมื่อมือจับเด้งขึ้นมาแล้วดูด้านนี้ครับเจม เห็นปุ่มไหม อ่านะครับ จะมีปุ่มกดนะครับ เปิดฝาครับ กดปุ่มปึ้งนี่ นะครับ แล้วก็ยกขึ้น เขาจะมีมือจับเป็นที่จับน่ารักน่ารักไว้บริเวณนี้นี่ครับ โลโก้จะเป็นโลโก้นูน นี่ครับ โลโก้ GIVI นูนบริเวณนี้ให้มาเลยนี่ครับ เปิดฝามานะครับ ตัวฝา นะครับ body ของฝาแล้วก็ตัว body นะครับ สายรัดกันกระแทกให้มาแบบนี้เลยนะครับ อ่าห้าสิบแปด ลิตรสามารถใส่หมวกกันน็อกได้สองใบก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ตัวรั้งฝาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะ ชึบ นี่ครับ ภายในของเขานะครับ ตัว GIVI นะครับ จะไม่มี inner ให้นะเพื่อนนะ ไม่มี inner นะครับ ก็จะให้เป็นเน็ตตัวนี้มากันกระแทกนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นรองนะครับ แผ่นรองตัวนี้เป็น mat ตัวนี้ก็จะให้มาด้วย สิ่งสำคัญสำหรับเจ้า MAXIA ไฟว์ นะครับ ก็คือเขามีระบบ Double Lock ในตัวกล่องอีกหนึ่งชั้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวกล่องเขามีขนาดความกว้างอ่าเขาเรียกมีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาต้องการเสริมความแข็งแรงให้กับระบบล็อกของเขาเองนั่นเองนะครับผม ฉะนั้นตัวนี้จะเป็น Double Lock นะครับ เวลาที่เรา ต้องการถอดตัวกล่องออกจากตัวรถเราต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อน นะครับ เมื่อปลดล็อกแล้วอาจจะเดี๋ยวผมผมใส่ double lock ไว้ก่อน นะครับ ผมใส่ double lock ไว้แล้วกดไม่ได้ นะครับ กดไม่ได้ นะครับ ปลดล็อกครับ ปึ้ง นี่ฮะ จึงจะสามารถที่จะกดปุ่มตัวนี้ได้นะครับผม เมื่อกดปุ่มแล้วนะปิดฝาก่อน ปึ๊บ นี่ เราก็สามารถที่จะยกตัวกล่องตัวนี้ออกมาได้ แต่อันนี้ผมไม่ได้ยกให้นะครับอ่ะดูด้านดูพอจะมองเห็นอยู่อ่ะพี่เจมดูนะครับ ตัวนี้ถาดเนี่ย นะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นถาด Universal นะครับ รหัส อี สองห้าหนึ่ง ตัวนี้สามารถใส่กับแร็คท้ายได้หลากหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ถาดจริงๆ Monokey ตัวนี้เขาจะมีให้เลือกหลายแบบมากเลยนะครับ จะเป็นถาดอลูมิเนียมหรือถาดพลาสติกก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกวัสดุนะครับ และเราเอาถาดตัวนี้แหละครับมาวางอยู่บนชุดแร็คท้ายนะครับ แร็คท้ายจะเป็นแร็คท้ายตรงรุ่นที่เราทำ Panther เราทำให้กับตัวอ่า Goldwing เอฟ หก บี คันนี้นั่นเอง อ่ะ เวลาใส่นะครับ เอาชุดกล่อง นะครับ วางเข้าไปที่แง่งตัวนี้ นี่ครับ บริเวณนี้ มองเห็นเนาะ นะครับ แล้วก็กดตัวกล่องลงไปครับ ปึ้งให้ได้ยินเสียงนั่นเอง เหตุผลที่เรามีสายอยู่จุดหนึ่งตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นสายที่เราทำขึ้นพิเศษให้สำหรับ Goldwing เอฟ หก บี คันนี้ เพื่อต่อระบบไฟ แอล อี ดี ให้กับตัวกล่องท้ายของเขา อ่ะ เดี๋ยวเราดูกล่องท้ายมีไฟ แอล อี ดี กันนิดนึง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดูไฟปุ๊บ สตาร์ทรถก่อน โอ้โห เสียงท่อนุ่มมาก นี่เลยครับ อ่ะ นะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า ไฟหรี่ของรถ เราจะไม่ได้ต่อไฟหรี่ แต่ต่อเฉพาะไฟเบรกนะครับ one two three อ่า ไฟเบรก เบรกเท้าครับ เบรกเท้า อ่า นะครับ เสริมความปลอดภัยแล้วก็เรียกว่าเพิ่มความปลอดภัยในยามขับขี่โดยเฉพาะในการขับขี่ตอนกลางคืนนั่นเอง ถือว่าเหมาะ ถือว่าเท่ ถือว่าเทพ และเข้ากันกับตัวรถมากๆ เอามาดูด้านนี้ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ชุดแร็คท้ายที่เราทำให้กับ Goldwing เอฟ หก บี คันนี้นะครับ เป็นแร็คท้ายแบบ Heavy Duty นะครับ ขึ้นเหล็กชิ้นหนา หก มิลนะครับ ทำตรงรุ่นแล้วก็เข้าเชฟตรงรุ่นให้ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ ยังสามารถที่จะใส่ฝาปิดตัวนี้ได้นะครับ และก็การตก จำเป็นต้องใช้เพราะว่าเขาเป็นอุปกรณ์ในการเปิดกล่องข้างนี่เลย ก็จะออกมาประมาณนี้น็อตทุกตัวที่ให้เป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมดนั้นเพื่อนนะ แบบนี้เลย เวลาที่เราถอดตัวกล่องออกจากตัวรถนะครับ ก็จะมีเฉพาะถาดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปลด สายไฟบริเวณนี้ นะครับ อ่ะเราซ่อนไว้ให้บริเวณนี้ มองเห็นไหม นี่ครับ เราซ่อนไว้ให้บริเวณนี้ มองผ่านหน้ากล้องมองเห็นเนาะโอเคนี่ฮะปลดสายไฟบริเวณนี้ครับ แล้วก็สามารถที่ดึงออกกล่องออกจากตัวรถได้เลย แต่ว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยแจ้งมาแล้วว่านะครับ ไม่น่าจะมีการถอดกล่องออกจากตัวรถนะครับ ไม่ได้ใช้ในชีวิตในชีวิตประจำวันเนี่ยคือกล่องจะอยู่กับรถตลอดเวลา โอเค สนนราคานะครับเซตนี้นะครับทั้งเซตเดี๋ยวผมจะใส่ราคาเบาะพิงไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เผื่อจะเอาไปไปรวมไปเซตพร้อมเบาะพิงด้วยนะครับ ก็จะมีตัวกล่องนะครับเบาะพิงถาดล็อก GIVI Monokey นะครับ แล้วก็ตัวแร็คท้าย Heavy Duty ของ Panther ทำตรงรุ่นให้กับเจ้า เอฟ หก บี คันนี้ สนนราคาทั้งเซตนะครับ ราคารวมแล้วเป็นเซตทั้งหมดนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้ด้วยครับ แล้วก็แยกราคาเป็นรายการรายการไว้ให้ด้วย ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกที วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ